ต้มแซ่บเออเขาเรียกอะไรกันไม่รู้แจ่วฮ้อนเนื้อ คุณผู้ชมวันนี้มาที่ถนนคนเดินจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอเมืองริมแม่น้ำมูลอุ้ยสวยมาก ยังกับอยู่ในสวรรค์เลยมีเวทีด้วยนะคะ เนี่ยแล้วคนอุบลเนี่ยน่ารักจิตใจงดงามน่ารักมากเลยมนุษยสัมพันธ์ดี อืม อาหารขายถูกไม่แพง เนี่ยสี่สิบบาทให้ตั้งเยอะคุณผู้ชมอันนี้แม่เอา big size แปดเก้า อันนี้ไข่ข้าวอร่อยมาก ยี่สิบบาท แล้วก็อันเนี้ย สาม สี่สิบอันนี้สิบบาทแม่ค้าบอกหนูถามให้พี่เลยนะ อุ้ยอร่อยมากเลยอ่ะลูกชิ้นระเบิด คุณผู้ชมลูกชิ้นระเบิดอร่อยมาก อืม อืม บรรยากาศดีเนี่ยสวยมากเลยอยู่กับอยู่ในสวรรค์เลย มาอุบลต้องมาเที่ยวนะคะ ริมแม่น้ำมูลค่ะ อำเภอเมืองค่ะคุณผู้ชมก็เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์ สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่ม คนที่นี่มนุษยสัมพันธ์ดีเมื่อกี้ โฆษกประชาสัมพันธ์เนี่ยแม่เดินมาก็พูดถึงแม่เลยก็เลยซื้อ อืมขอบคุณมากเพื่อน ก็เลยซื้อไว้ให้เขาเลย ไร้กรอกอีสานกันน้ำ ซื้อไปร้อยหนึ่งเจ็ดไม้ไม้ละสิบห้าแม่ค้าน่ารักให้ เดี๋ยวฉันจะซื้อไปฝาก เนี่ยประชาสัมพันธ์เนี่ยนั่งอยู่กลางเวทีเนี่ย จ้าอันนี้เหรอ อืมอร่อยมากค่ะ สุดยอดมาเลยค่ะ บิงซูค่ะคุณผู้ชมเนี่ย น่ากินมากบิงซูมะม่วงนมสด ที่นี่ขายของไม่แพงอ่ะแล้วก็ดูแลอร่อยด้วยเนี่ยดูทอดมันเนี่ยแม่ค้าน่ารักมากแม่ค้าบอกว่า ขอบคุณค่ะพี่เดี๋ยวหนูเอาทอดใหม่ให้แม่เลยร้อนๆโอ้โหน่ารักมากเลย มาแล้วมาเที่ยวนะคะคุณผู้ชม อุบลราชธานีค่ะวันนี้แม่ไปช่องอานม้า เอาถุงเท้าไปให้ทหารเอาเสื้อยืดทหารไปให้เอา เอาไอ้เอาไอ้กล้วยตากเป็นร้อยกล่องเลยไปซื้อที่ตลาดไทย
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ ผู้ปกครองของน้องเมธนะครับ
อืม อันนี้ขนม
เจอแล้วนะครับขอบคุณครับ
อร่อยมากทอดมันร้อนๆเลยคุณผู้ชมอร่อยมาก
ก็ นะครับกองบริการนะครับก็มีหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวสารนะครับใดๆที่เกี่ยวกับ
อืม
บ้านเมืองนะครับหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องตลาดหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องชุมชนนะครับ รวมไปถึงนะครับ ต้องการประกาศตามหาคนหายหรือ
ผมกินทอดมันแบบลูกรัก
กุญแจหรือกระเป๋าสตุ้งสตางค์หายที่ตลาดนะครับหรือต้องการนะครับมาขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่อง
ร้อนๆอร่อยมาก อันนี้น้ำจิ้มนะจิ้มไหมยัง
สุขภาพเกี่ยวกับเรื่อง
คุณผู้ชมอร่อยมาก
ขอยาสามัญประจำบ้านแมสเหล่านี้ครับ
มาเลยมาเที่ยวเลยถนนคนเดิน
ก็เชิญนะครับที่กองบริการนะครับ
อืม
นอกจากจะมี เจ้าหน้าที่ ให้คำปรึกษาเกี่ยวเรื่องสุขภาพแล้วเรายัง ประชาสัมพันธ์ข่าวสารให้กับพี่น้องชาวตลาดถนนคนเดินด้วยครับขอบคุณครับ
อืม อร่อยมาก อันนี้หมูสามชั้นทอด ข้าวเหนียวถุงละสิบบาทคุณผู้ชมเนี่ย อืม อร่อยมาก อืม สนุกมาก ริมแม่น้ำมูลจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอเมือง เปิดเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่ม ร้านค้ามีประมาณเนี่ยร้านเสื้อผ้าเยอะมากเลย ร้านค้ามีประมาณสามร้อยร้านค้า ร้านเสื้อผ้าถูกมากตัวละสามสิบเก้าบาท ไข่ข้าวยี่สิบบาทอร่อยมากเป็นไข่ข้าวย่างคุณผู้ชม อืม สุดยอด บรรยากาศสุดยอดเลย เนี่ยลองกินสักคำเดี๋ยวลูกรักก่อน เนี่ยแม่จิ้มให้อ่ะ อร่อยมาก อร่อยมากทอดมันร้อนๆเลยค่ะ แต่พรุ่งนี้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวช่องเม็ก เสร็จแล้วก็เดินทางไป อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร แล้วก็ไปภูมะเขือ จะเอาของไปแจกทหารเอามาเต็มรถเลยทั้งถุงเท้ากางเกงในเสื้อยืดทหารกางเกงวอร์ม แล้วก็มีขนมปังปี๊บด้วย เท้านี่ไปซื้อจากตลาดไทยอ่ะหมดไปตั้งเกือบห้าพันบาท อืม พอซื้อตลาดไทยมันเป็นขายส่ง มันจะถูก ทำไม่กินกินเลยลูก มีขึ้นระเบิดอร่อยมาก อันนี้เป็นน้ำ แตงโมปั่นมันเป็นบิงซูมะม่วง ที่นี่ขายถูกบิงซูมะม่วงเนี่ยไปกินที่อื่นเนี่ยร้อยห้าสิบที่นี่ขายสี่ห้า ขายถูกมาก คนอีสานน่ารักมีน้ำใจ น่ารักมากคนอีสานนะ อืม
มันจะรู้ยังไง
อืม
ครับ
เนี่ย หมูสามชั้นทอด สี่สิบบาทขีดนึง ข้าวเหนียวสิบบาท
ยากไปดู
แม่ค้าบอกหนูถามให้พี่แล้วนะหนูถามให้พี่แล้วนะ
ฝนตกไหมแม่ เป็นโดเรมอน ฝนตกไหมที่บ้าน
อืม
อะไรก็ยังไม่ดับเลยเนี่ย ฝนตกแรงไหมถึงดับ
อร่อยทุกร้านเนี่ย
ไปดับเลยบอก
อืม
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไร
อืม ไส้กรอกอีสานไม้ละสิบห้าบาทแหนมไม้ละสิบห้าบาท ของไม่แพง
มันยังรอดับกันอยู่
อร่อยด้วย
เรียกมันเข้าบ้าน
น้ำแตงโมปั่นสี่สิบ อร่อยมาก
อืม ไม่ตก ไม่ตก ว่า
มาอุบลมาเที่ยวได้เลยคุณผู้ชม เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเที่ยวช่องนี้ ช่วงบ่ายพาไป อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารเอาของไปให้ทหารให้กำลังใจทหาร แล้วก็ไป ภูมะเขือ วันนี้ไปช่องอานมามาแล้วเมื่อกี้เลี้ยงอาหารอีสานทหารไปร้อยคน เหมาหมดร้านเลย มีลาบมีซอยจุมีต้มแซ่บ พอดีเขามา จาก กองทัพภาคสามจากลำปาง
ตอนแรกว่าจะซื้ออยู่
มาช่วยตรงนี้ช่วยรบ ที่อานม้าอุบลราชธานี คุณผู้ชมมาบริจาคได้ที่ช่องอานม้านะเพราะว่าคนอ่ะ มาให้กำลังใจน้อยมากไม่มีของเลย ที่ตามันทมตาควายของเต็มเลยไม่มีที่จะเก็บแต่ที่ช่องอ่านมาไม่มีของเลยคุณผู้ชม น้อยมาก เมื่อกี้ไปอ่ะมีแค่ น้ำแพ็คอะประมาณร้อยแพ็ค แม่ก็เลย กล้วยกล้วยตาก ให้เขาหมดเลยหมดเลย แล้วก็ถุงเท้าอีกสองโหลแล้วก็เสื้อยืดอีกสิบตัวกางเกงวอร์ม เสื้อยืดทหารเนี่ยใส่ซับใน อืม ถุงเท้า มาให้ได้นะคะมาให้กำลังใจทหารที่ช่องอานมาค่ะจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ มันไกลไม่ค่อยมีคนมาให้แต่มากไปตามเมืองคุณไปตาควายหมด อืม อร่อยมากลูกชิ้นระเบิด กรอบ อันนี้ถนนคนเดินเนี่ยเป็นชาวบ้านในชุมชนเขามาออกร้านกัน เขาเปิดมาหลายปีแล้วนะคุณผู้ชม เขาเปิดเปิดตั้งแต่เปิดหลายปีแล้ว อยู่ริมแม่น้ำมูลอำเภอเมืองเปิดสี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่ม ศุกร์เสาร์อาทิตย์ รวมร้านค้าเกือบสามร้อยร้านแล้วถูกและอร่อย อร่อยทุกร้านและขายถูกมากคุณภาพเยี่ยมเลย เนี่ยอร่อยทุกร้านเลย คนอุบลน้ำใจดีน่ารัก คนอีสานน่ารัก มีน้ำใจ มนุษยสัมพันธ์ดีอบอ้อมอารี น่ารักมาก
อุ้ย
อร่อยมากคุณผู้ชมสุดยอด กินไม่หมด
อืม หมดเยอะ เยอะจัด แล้วผูกถุงแกงให้
เนี่ยไปกินที่โรงแรมต่อ อร่อยมาก ลูกชิ้นระเบิดหนูชอบไหมเนี่ย โรงแรมอยู่ตรงนี้เองแกนสนี เนี่ยพักตรงนี้เลยง่ายๆ จะได้ไม่ต้องไปวนรถหามันเหนื่อย เดี๋ยวเราต้องเดินออกไปตรงนี้ใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวไปฝากลุงคนนั้นก็ได้เนาะ ลุงรปภอ่ะที่ เขาน่ารักมาเขาแจ้งวอมาที่กรมประชาสัมพันธ์เนี่ยเนี่ยฝ่ายประชาสัมพันธ์อ่ะวอมาเลยบอกว่าแม่ลีน่ามา เนี่ยเดี๋ยวเราไปฝากลุงเขา เดี๋ยวจะกินที่โรงแรม
อืมอ๋อแบ่งเขาบ้างก็ได้
ที่เข้าไปนะ ยังหนูกินให้หมดเลย แม่อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกินที่ห้อง
นะ
เดี๋ยวกินที่ห้อง เยอะไป
มันจะหกอะเดี๋ยวต้องให้เขาใส่ถุง น้ำมันจะหกลง แม่แม่สั่งพิเศษให้หนูไงสั่งแบบแปดสิบเก้าบาทให้ ไหนซดน้ำหน่อยดิ แจ่วฮ้อน น้ำก็ใช้ได้นะน้ำซุปแบบหวาน เชงเชงอ่ะ แล้วเดี๋ยวก็ จบคลิปนี้แล้วเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเราก็ไลฟ์สดไปตามทางเลย